ขั้นตอนเริ่มต้นของการใช้ระบบควบคุมแท็บเล็ตแบบพกพา ผู้ใช้งานควรจะรู้เลข IP ของเครื่อง Server ก่อน เพื่อที่จะใช้อ้างอิงในการโหลดโปรแกรม หรือการนำเนื้อหาเข้าไปสร้างบทเรียนใหม่ ผู้ใช้งานจะต้องเข้าไปที่ Control Panel นะครับ เมื่อเข้าไปใน Control Panel แล้วให้ไปเลือกที่ Network and Sharing Center เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ ให้เข้าไปที่ Change Adapter Setting เสร็จแล้วให้ผู้ใช้งานเลือกได้เลยครับว่าจะใช้งานระบบนี้เป็นระบบที่ใช้สายแลนหรือว่าเป็นระบบที่ใช้ Wi-Fi ผมแนะนำให้เป็นระบบที่ใช้สายแลนครับ เมื่อได้แล้วให้กดคลิกขวาไปที่ Property เสร็จแล้วให้เลือกไปที่ Internet Protocol Version 4 นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Property มาถึงขั้นตอนนี้คือขั้นตอนการตั้งค่า IP ของเครื่อง Server ให้ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเมื่อทำการปิดหรือเปิดเครื่องใหม่นะครับ ให้เราทำการใส่ค่าเลข IP เข้าไปเลย ในที่นี้ผมจะใส่เป็น 192.168.0.2 นะครับ ส่วน subnet mask นะครับ ก็เป็น 255 255 255 แล้วก็ 0 ครับ เสร็จแล้วให้กดโอเคครับผม แล้วกด close ปิดไป อันนี้คือขั้นตอนการตั้งค่า IP ของเครื่อง Server ครับ เมื่อผู้ใช้ตั้งค่าเครื่อง IP ของเครื่อง Server เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการจำไว้เลยครับ เพื่อในอนาคตจะต้องใช้เลข IP นี้ในการเข้าสู่ระบบนะครับผม